จอ burn ไหมเหรอนดุจเนี่ยใช้มา 2 ปี การันตีว่าไม่ burn นี่คุณผู้ชมดูจอนดุจไม่มี burn นะคะยังไงก็ไม่ burn คนเนี่ยถามมาเยอะสุดๆเลยนะคะคุณผู้ชมหลังจากที่ทุกคนเนี่ยทราบว่านดุจเนี่ยใช้ S10 Plus เนี่ยเป็นเครื่องหลักมาแล้วเนี่ย2 ปีเลยทีเดียวเอางี้ให้ดูความสำเร็จ <laughs> ความสำเร็จ มาดูนี่ก่อนมาดูนี่นี่คุณเห็นรอยแตกจากบาดแผลของนักรบไหม ด้านหลังก็มีนะคะเอาเป็นว่าบาดแผลของนักรบครั้งนี้เนี่ยน่าจะเป็นการยืนยันได้นะคะว่าตัวเครื่องรุ่นนี้เนี่ยมันผ่านการใช้งานอย่างสมบูรณ์สมบัติและเป็นมือถือเครื่องแรกของนดุจด้วยที่จอแตก
面白い明るいかわいいモダン。ステップ。
สวัสดีเพื่อนชาว stepgeek นะคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ stepgeek นะคะอันนี้ก็อัดต่อจากคลิปที่แล้วเลยเพราะว่ามันมีคนถามเข้ามาเยอะจริงๆสำหรับ S10 Plus ของนดุจตอนนี้เนี่ยนดุจแอบเห็นใน Lazada นะครับแวบๆอยู่เหมือนกันอันนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าตัวที่ขายกันอยู่เนี่ยเห็นราคาอยู่ที่ 14,300 เนี่ยตัวนี้เนี่ยจะเป็น 5G เขียนเป็น 5G คือเป็น 5G แต่ว่ามันเป็นเครื่องโคเรียนนะคะก็คือเป็นเครื่องเกาหลีนั่นเองแล้วก็จะยังใช้ 5G ในประเทศไทยเนี่ยไม่ได้ด้วยนะใครไปซื้อมาเนี่ยอาจจะใช้ไม่ได้ เอาว่าเครื่องเกาหลีนี่ก็อยู่ประมาณ 14,000 ใช่ไหม คือตอนนี้ถ้าเป็นแบบสินค้าที่เป็นตัว Samsung ศูนย์แท้เนี่ยน่าจะไม่เหลือแล้วนะฮะ หมายถึงว่าคุณไม่สามารถหาซื้อได้แน่นอน แล้วก็ถ้าหาซื้อได้มันก็จะหมดประกันแล้วอย่างแน่นอนเช่นกันนะคะ S10 Plus ใน Shopee นี่ 14,990 บาทนี่อันนี้คือศูนย์ไทยนะนดุจว่าอันนี้ขายที่มาบุญครองนะฮะก็โอเคนะ แล้วก็ตัว Note 10 นี่ Note 10 ธรรมดาเนี่ยขายอยู่ 15,000 เนาะอันนี้ 14,900 ประมาณ 14,900 แล้วกันอันนี้อ่ะนี่คือ search แบบนี้เลยง่ายๆนะคะดังนั้นด้วยราคาประมาณ 15,000 แล้วกัน 15,000 เนี่ยถามว่ามันน่าซื้อหรือเปล่าในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังค่ะเริ่มต้นจากเรื่องแรกก่อนนะคะประเด็นหลักๆเลยเราเข้าเรื่องไม่ต้องพิธีรีตองมากมันค้างไหมดีกว่านะคะใช้มา2ปีเคยค้างประมาณครั้ง2ครั้งน้อยมากถ้าเทียบกับการใช้งานแบบโหดสุดอย่างเราอย่างที่เราบอกคุณผู้ชมไปว่ามันจะมีคำพูดหนึ่งที่พูดกันเฉยๆว่าเฮ้ยพี่ Exynos ใช้ไปยังไงก็ค้างว่ะค้างแน่นอนค้างแน่นอนค้างแน่นอนนะไม่รู้แบกเสื้อผ้ามาเท่าไหร่ถึงค้างแห่คนละอันต้องบอกก่อนว่าคือถ้าเกิดว่าเอาตรงคนที่เป็นแบบคนที่รีวิวมือถือเยอะอย่างเราถ้าสมมติว่ามือถือมันเอาตรงมันห่วยคุณคิดว่าเราจะใช้มาได้2ปีไหมคงใช้ไม่ได้แล้วตอนที่หนุนไลฟ์ Lazada เนี่ยมันเป็นงานที่เขาเรียกว่างานไลฟ์คุณผู้ชมเข้าใจงานไลฟ์ไหมมันพลาดไม่ได้ถ้าเกิดว่าเราไว้ใจมันไม่ได้อะมันก็คงไม่ได้เป็นเครื่องที่เราใช้ไลฟ์อยู่แล้วใช่ปะ พอเราใช้ไลฟ์ปุ๊บเนี่ยมันไม่เคยค้างมันไม่เคยพังไม่เคยเป็นอะไรเลยดังนั้นเนี่ยนดุจว่าเรื่องความเสถียรนี่ไม่ต้องมาพูดกันแล้วว่ามันค้างไม่ค้าง Android สมัยใหม่ไม่ค้างคนบอกเออพี่ผมเคยใช้ Samsung ค้างพอถามใช้รุ่นอะไร S1 S2 งี้ S3 S5 งี้พวกนั้นอารมณ์แบบยังเอาตรงยังห่วยอยู่ S4 นี่ดีหน่อยแต่ S5 นี่ก็ดีขึ้นมานิดนึงแต่ว่ามันเอาตรงมันไม่ค่อยดีมากแล้วกันแต่พอมาเป็นรุ่น Android 7 8 ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยชีวิตคุณเปลี่ยนมาเยอะนะคะมัน Android พัฒนาขึ้นมาเยอะดังนั้นไอ้เรื่องค้างเนี่ยมันไม่ค้างอยู่แล้วดังนั้นไม่ต้องถามเรื่องนี้นะซื้อไป 15,000 เนี่ยไอ้เรื่องค้างเนี่ยไม่ค้างแน่นอนแต่ไปดูเรื่องอื่นกันต่อไปเรื่องที่2นะคะมีคนถามนดุจว่าจอ burn หรือเปล่าจอ burn ไหมเหรอนดุจเนี่ยใช้มา2ปีการันตีว่าไม่ burn อ่ะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ละกันนี่คุณผู้ชมดูจอนดุจไม่มี burn นะคะยังไงก็ไม่ burn ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนดุจเนี่ยก็เลยไปลองดูใน กลุ่มคนใช้ Samsung ในประเทศไทยหลายๆรุ่นเลยนะหลายๆคนก็พูดเหมือนกันว่าพี่จอผม burn ว่ะบางคนก็บอกว่า Samsung เหรอพี่หมดประกันปุ๊บไปสวรรค์ปั๊บอะไรเงี้ยเอ้ยนี่2ปีทำไมไม่ burn ล่ะก็เลยไปดูลักษณะของการใช้งานกันจะมีหลายๆคนเหมือนกันที่เขียนคอมเมนต์ว่าเปิด Auto Brightness หรือว่าปรับความสว่างอัตโนมัติไว้แล้วจอมันชอบ burn อาจจะเป็นเพราะว่าตัวนี้มันสามารถดันแสงได้สูงขึ้นอีกคือจอ OLED เนี่ยดันแสงขึ้นมาสู้กับแสงแดดได้ดังนั้นเวลาเปิด Auto Brightness เนี่ยมันจะสว่างกว่าปกตินะครับเพื่อให้สู้กับแสงแดดได้เนี่ยก็มีโอกาสเหมือนกันที่ทำให้จอ burn นะฮะแต่ว่าเครื่องนดุจเนี่ยตัว S10 Plus ไม่ burn Note 20 ใช้มาครึ่งปีก็ไม่ burn เครื่องคุณแม่เนี่ย burn Note 8 ใช่ไหม Note 9 Note 10 Note 20 3 ปีแล้วอะโอเคอันนี้ burn เป็นไปได้อันนี้เป็นไปได้แต่ว่าพฤติกรรมหรือว่าการใช้งานของคุณแม่เนี่ยก็คือเปิดหน้าจอค้างนานๆเปิดแช่เอาไว้คุยโทรศัพท์นานๆเปิดแสงหน้าจอสุดตลอดคุณแม่เปิดแสงหน้าจอสุดตลอดอันนี้น่าจะเป็นเหตุผลหลักของการใช้ OLED และ burn เลยก็ว่าได้นะแล้วดูว่าต้องใช้แน่ๆจอพวก OLED เนี่ยมันจะไม่มี backlight สองด้านหลังใช่ไหมคะแล้วก็มันแสดงผลสีดำได้ดีสวยงามแต่ว่าทุกคนพูดหมดว่าจอมัน burn ง่ายนั่นดูไปดูคุณแม่ใช้นะโอ้ขนาดอันนี้ไม่ดีเลยนะแบบว่ากลางคืนมืดๆอ่ะห้องมืดๆเปิดไฟสว่างแบบหูตาแทบบอดม้าบอกมันม้ามองไม่เห็นบอกโอ้ยม้าตาบอดเลยนะมันสว่างเกินไหมว่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วผลก็คือเครื่องคุณแม่ burn เครื่องนดุจเนี่ย2ปีไม่ burn และก็รับประกันด้วยว่าปีที่3 4 5ของนดุจก็ยังไม่ burn มั่นใจมากไม่ burn ดังนั้นมาอยู่ที่การใช้งานของผู้ชมว่าใช้งานแบบไหนอะไรยังไงนะอันนี้ในความคิดของเราเป็นอย่างนี้นะแต่ของคุณผู้ชมก็แล้วแต่ประสบการณ์แต่ของนดุจรับประกันเลยว่าเดี๋ยวถ้าปีที่3 4มันยังอยู่แล้วดูจะมาเปิดให้ดูนดุจว่ามันก็ยังไม่ burn ถามว่าใช้เยอะขนาดไหนใช่ไหม365วันคือจำนวนวันของ1ปี2ปีก็คือ700ตีกลมๆแล้วกันง่ายๆตี350 350 700อันนี้2ปีกว่าแล้ว700ตีสัก800วันอ่ะ800วันนดุจชาร์จไปแล้วกี่ครั้งถ้าชาร์จวันละ2ครั้งก็ 1,600 แต่นดุจบอกเลยว่านดุจใช้ทำไลฟ์เยอะมากเยอะมากๆนะฮะแล้วทุกครั้งที่ทำไลฟ์นดุจเปิดจอค้างไว้ตลอดดังนั้นนดุจชาร์จไปแล้วเนี่ยไม่น่าต่ำกว่า 2,000 ครั้งจอก็ยังสบายดีอยู่แล้วก็ใช้งานดีบางคนถามว่าพี่ใช้งานจริงจังปะเนี่ยคือแบบ เอางี้รูปมีทั้งหมด 4,967 รูปวิดีโอมี <laughs> มันรวมกันอยู่วิดีโอ 467 รูป 4,500 ภาพหน้าจอ 3,500 นะเข้าไปนั่น ให้ดูเยอะไม่ได้ค่ะมัน <laughs> มีแต่รูปแบบเซ็กซี่ซะเยอะอ่ะประมาณนี้ประมาณนี้ อันนี้ดูได้นะครับมีข้าวมันไก่มีอะไรอ่ะประมาณนี้โอเคเอาว่าเยอะเยอะพอแล้วกันเยอะพอที่คุณจะบอกว่านดุจใช้เป็นเครื่องหลักได้กันแล้วกันนั้นเรื่องค้างไม่ค้างเรื่องจอ burn นดุจว่าอยู่ที่การใช้งานมากกว่าคราวนี้มาดูเรื่องแบตเตอรี่บ้างแบตเตอรี่ของรุ่นนี้เนี่ยต้องบอกว่าลดเร็วไหมช่วงแรกๆที่ดุจใช้ไม่เร็วนะแต่ว่าพอผ่านไปสักปีหนึ่งเนี่ยเริ่มเห็นอาการแล้วตอนนี้ผ่านมา2ปีกว่าเนี่ยอาการหนักมากคือถ้าออกจากบ้านด้วยแบตเตอรี่สักประมาณ 30% เนี่ยบอกเลยว่าไม่รอดแน่นอนหมดตั้งแต่ไม่ถึง2ชั่วโมงแรกแล้วหมดไปแล้วหรือว่า 60% เนี่ยน่าจะอยู่ได้ประมาณสักถ้าออกบ้านสัก10โมงเช้า 60% จะอยู่ได้ประมาณ4โมงเย็นถ้าเล่นตลอดนะแบบปัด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 ตลอดนะหรืออาจจะน้อยกว่านั้นด้วยซ้ำนะฮะคือด้วยความที่มันนานแล้วมันก็เลยค่อนข้างจะกินแบตเตอรี่แต่ช่วงแรกๆที่นดุจซื้อมามันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะมันดีกว่านี้นั้นถ้าถามว่าวันนี้คุณจ่ายเงิน 15,000 ไปเพื่อจะเอามือถือที่แบตเตอรี่ทนทั้งวันเนี่ยนดุจว่ารุ่นนี้น่าจะกินแบตเตอรี่เยอะพอสมควรเหมือนกันและเชื่อว่าคนที่ใช้ S10 Plus จะต้องมา confirm กับนดุจเรื่องนี้แน่นอนว่ามันเป็นโทรศัพท์ที่ค่อนข้างจะกินแบตเตอรี่มากพอสมควรเหมือนกันสำหรับ S10 Plus ตัวนี้ ไปต่อเนาะ ต่อมานะคะก็คือในจุดเด่นของเขาอย่างเรื่องการทนน้ำทนฝุ่นเนี่ยล่าสุดนดุยังไปเอาไปลงสระว่ายน้ำอยู่นะคะก่อนที่จอจะแตกนะบอกก่อนตอนนี้จอแตกไม่กล้าลงแล้วน่าจะลั่นเข้าเครื่องแน่นอนอยู่แล้วนะคะงั้นก่อนที่จอจะแตกเนี่ยนดุยังลงไปสระว่ายน้ำอยู่เล็กๆน้อยๆยังไปถ่ายรูปเล่นยังไปอะไรอยู่ประมาณนี้นะคะก็คือยังไอ้ที่เขาบอกว่า2ปีปีนึงแล้วน้ำจะยังเข้าเอาเป็นว่าตอนนี้นดุใช้ได้อยู่แล้วกันไม่พังอะไรแต่ก็ถ้ามันลึกเกินหรือว่ามันมีรูคุณไปทำจอแตกนิดนึงน้ำเข้าอันนี้มันไม่ประกันอยู่แล้วเพราะว่าบางคนถามว่าเอาพี่แล้วเขาจะโฆษณาว่ากันน้ำทำไมถ้าเกิดว่าเข้าแล้วมันไม่รับประกันคือเอาสมมติมันกันน้ำได้1เมตรครึ่ง1เมตรครึ่งคือ150เซน150เซนใช่ไหมคะตัวมนุษย์เราส่วนใหญ่ถ้าคนทั่วไปมาตรฐานสูงก็160 150เซนเนี่ยมันไม่ถึงเราด้วยซ้ำแต่ว่าสระว่ายน้ำบางทีมันลึกกว่านั้น 1.7 1.8 บางทีลงไปปุ๊บตู้มเขาไม่รู้นี่ว่าคุณทำลึกเท่าไหร่ใช่ไหมคะมันก็ไปสวรรค์พอมันไปสวรรค์ปุ๊บคุณก็บอกว่ามันโดนน้ำนิดเดียวเองใครจะไปบอกว่าพี่ผมเอาไปลงน้ำมา2เมตรว่ะพี่ก็เลยแบบทดสอบมันจะพังไหมปรากฏมันพังว่ะพี่ซ่อมให้หน่อยสิอะไรเงี้ยมันก็ ไม่ได้ไงคือสุดท้ายแล้วมันก็เข้าใจใช่ไหมคือมันตรวจสอบยากอ่ะดังนั้นก็ต้องทำใจดังนั้นถ้าไม่อยากเสี่ยงก็คือเอาไว้กันอุบัติเหตุมากกว่าแต่นั่นดูก็ใช้กันมาเต็มที่รู้สึกว่ามันเป็น lifestyle phone ที่รู้สึกว่าให้ความรู้สึกที่มันดูเต็มที่ดีถ้าเกิดโทรศัพท์ 15,000 ที่กันน้ำได้ตัวนี้เทียบกับ A52 5G เดี๋ยวดูทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะเดี๋ยวรอฟังไปเรื่อยๆโอเคไหมไปเรื่องต่อไปกันเลยต่อมานะครับผู้ชมก็เป็นเรื่องของหน่วยประมวลผลนั่นเอง Exynos 9820 เนี่ยยังเร็วพอที่เราจะใช้งานในทุกวันนี้หรือไม่นะคะ Exynos 9820 เนี่ยตอนนั้นออกมาเทียบกันก็คือ Snapdragon 855 นะคะ990 ก็เทียบกับ 865 แล้วก็ Exynos 2100 ก็เทียบกับ Triple A ใช่ไหม888 นะคะ3ตัวคราวนี้ ตัวนี้เนี่ยด้วยความเร็วในปัจจุบันนั่นดุจว่าถ้าเกิดคุณซื้อมาในราคา 15,000 คุณจะใช้งานได้อีกประมาณสัก 2 ปีนะครับประมาณสัก 2 ปีน่าจะได้สบายๆอยู่แล้ว ความเสถียรอันนี้มันดีอยู่แล้ว แล้วก็ตัวความเร็วตัวนี้ก็โอเค แต่เมื่อกี้แบตเตอรี่เยอะนิดนึงนะคะการเล่นเกมเนี่ยก็อยู่ในมาตรฐานของ Exynos ก็คือเล่นได้ระดับดี แต่ไม่ได้ดีที่สุดบางครั้ง frame rate ร่วงเครื่องร้อนอันนี้เห็นได้ชัดเครื่องร้อนเนี่ยไอ้นี่ร้อนจริงๆนะร้อนแบบร้อนไร้เหตุผลเหมือนกันนะบางทีแบบเล่นโซเชียลก็ร้อนอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะต่างจากตอนที่เป็น Exynos 990 ของ Note 20 Ultra ที่แบบเล่นโซเชียลจะไม่ค่อยร้อนแต่ไอ้นี่คือเล่นโซเชียลก็ร้อนถ่ายรูปก็ร้อนนั่งเฉยๆปัดไปปัดมาก็ร้อนทำอะไรก็ร้อนอะไรเงี้ยคือก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่คุณต้องยอมรับถ้าเกิดว่าคุณยังอยากได้มันอยู่ในปีนี้นะ ต่อมาเป็นเรื่องกล้องถ่ายภาพนะฮะเทียบกันกับในปี 2021 แล้วเนี่ยโทรศัพท์ S10 Plus รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นโทรศัพท์ที่นดุจหยิบมาถ่ายรูปน้อยที่สุดแล้วเพราะว่าต้องยอมรับว่าน่าจะเทียบเท่ากับมือถือจีนไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะฮะมือถือจีนสมัยนี้ดีกว่าแม้กระทั่งตัวใหม่ที่เพิ่งออกมาอย่าง Galaxy A52 เนี่ยนดุจว่ากล้องก็ดีกว่าตัวนี้ด้วยซ้ำนะฮะทำมาได้แบบดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเหมือนกันแต่มันก็มีจุดหนึ่งที่ชาวบ้านชาวช่องเขาไม่มีนะก็คือในเรื่องของรูเสียบหูฟัง 3.5 ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะฮะเมื่อเทียบกันกับระดับ flagship เนี่ยมันจะตัดตัว 3.5 ออกไปซะเยอะใช่ไหมแต่ตัวนี้เนี่ยพอมีไมโครโฟนปุ๊บเนี่ยเฮ้ยนี่แหละไฮไลท์เลยไฮไลท์เด็ดของตัวนี้เลยคุณผู้ชมเพราะว่าเวลาเราที่เราแบบใช้ไลฟ์อย่างเงี้ยคุณผู้ชมนะดูใช้ไมโบย่าอันละ400 บาทเสียบเข้าไปเดินเข้างาน Mobile Expo Mobile Expo ทุกคน phone ขนาดไหนคุณเมย์เคยไป phone อยู่บนเวทีอ่ะโหเสียงดังสนั่นนะดูยังชี้พี่เจดูเลยคือเสียงดังมากแต่ว่าคนที่ฟังไลฟ์เราฟังรู้เรื่องด้วยไมโครโฟนอันละ400 บาทอ่ะ ถามว่าเอ้ยพี่มันจะดีกว่าพวกบัตรลงบัตรไลฟ์ไหมคนละเรื่องไอ้บัตรลงบัตรไลฟ์เนี่ยมันใช้ในการไลฟ์สายได้ก็จริงไมโครโฟนสู้ Boya ละ400ยังไม่ได้เลยนี่พูดจริงๆพอคุณใช้พวกนี้ปุ๊บเนี่ยเฮ้ยงานไลฟ์คุณ professional ขึ้นว่ะนั่นดูทำไลฟ์ Lazada แล้วเขาจ้างเราเพราะว่างานเราแบบ professional เรื่องเสียงในระดับที่แบบออกไปข้างนอกมันก็ยังดีอยู่นะแต่ว่ามันจะสายรุงรังเลยนะเกะกะหน่อยนั่นดูไม่ค่อยเสี่ยงกับการใช้พวกไลฟ์สายกับสถานที่ที่มีคนเยอะๆเท่าไหร่เพราะสถานที่ที่มีคนเยอะๆเนี่ยบางทีสัญญาณรบกวนมันเยอะไงเราก็ไม่ค่อยได้แบบอยากเสี่ยงมากบางทีงานมันเสียแล้วมันแก้ไม่ได้ก็ใช้แบบไมโครโฟนสายแบบนี้มากกว่านะคะในการไลฟ์ซึ่งมันให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าการใช้บัตรไลฟ์บัตร Pro อะไรที่แบบเสียงเยอะนะคนละเรื่องไมโครโฟนดีกันเยอะนั้นเวลานักดูอยากจะทำ vlog นี่ใครอยากทำ vlog ต่อไมค์เวลาไปต่างประเทศนะฮะต่อไมค์แบบโอ้ดีเวลานักดูอยู่ในห้องนะอัดเสียงใช้ไมโครโฟนแบบเสียงโอ้ เลิศบอกได้เลยว่าเลิศอันนี้คือสิ่งที่ทำให้มันยังเหนือกว่าหลายๆรุ่นที่มันไม่มี 3.5 บางคนบอกวีไทซีเดี๋ยวนี้ก็เสียบได้แล้วนะมันหายากมันไม่ได้หาง่ายๆบางอันใช้ได้บางอันใช้ไม่ได้เสียบอันนั้นขึ้นอันนี้ไม่ขึ้นมีมาหมดนั้นดูเจอหมดแล้วเอาเป็นว่า 3.5 นี่แหละง่ายที่สุดแล้วไปซื้อไอ Boya ละ400ซะมันจะชื่อ M100 มั้ง MY100 M100 อะไรสักอย่างนี่แหละคุณผู้ชมลองดูนะสรุปเลยแล้วกันนะคะในราคาประมาณ 15,000 ที่ดูเห็นเขาขายกันมา 14,900 เนี่ยน่าซื้อไหมน่าดูว่ามันมีรุ่นที่ทำได้ดีใกล้เคียงเขาอย่างเช่น A52 5G ที่เพิ่งออกมาเนี่ยอันนี้ก็ดีนะคะดีสวยงามเลยกล้องเกลื้องเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยทีเดียวแต่ว่างานวิดีโออาจจะสู้พวกนี้ไม่ได้ถ้าเกิดว่าอยากได้งานวิดีโอหน่อยเนี่ยก็เน้นมาทางตัวนี้คือถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เป็นคนที่ซีเรียสกับงานวิดีโอขนาดนั้นเนี่ยน่าดูว่าคุณซื้อรุ่นใหม่ๆได้แหละซื้อราคานะซื้อ A52 5G ได้ใช่ไหมสวยกว่าด้วยแต่อันนี้มันดูหรูกว่าจริงๆนะแต่ว่า ให้เชียร์ถ้าไม่ซีเรียสวิดีโอเลือก A52 5G ก็ได้ แล้วรุ่นนั้นมันเป็น Snapdragon 750G ด้วย ซึ่ง 750G นี่มันไม่ได้ขี้เหร่นะฮะ มันไม่ได้ขี้เหร่มันเฮ้ยมัน work กว่าที่คิดเยอะมากๆดังนั้นถ้าไม่ซีเรียสงานวิดีโอ confirm คุณซื้อ A52 5G ดีกว่า แต่ถ้าอยากโชว์หรูว่าฉันใช้ flagship นะจ๊ะ อย่าง S10 Plus อันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมได้เลยนะคะ ลองเลือกสรรกันดูการต่อไมค์ถ้ามันมีรูเสียบหูฟัง 3.5 Samsung ต่อได้ทุกรุ่นค่ะสำหรับรายการของเราก็ต้องลาแล้วนะคะ วันนี้เป็นเทปพิเศษที่ทุกคนขอมา ใครอยากได้อะไรยังไงเนี่ย ถ้าเกิดเรามีข้อมูลหรือว่ามีอะไรที่แบบเป็นประสบการณ์ก็จะมาลองเล่าให้ฟังนะคะ เจอกันใหม่เทปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ StepGeek ของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แต่ตัวนี้เนี่ยพอมีไมโครโฟนปุ๊บเนี่ยเฮ้ยนี่แหละไฮไลท์เลยไฮไลท์เด็ดของตัวนี้เลยคุณผู้ชมเพราะว่าเวลาเรา จอ burn ไหมเหรอนดุจเนี่ยใช้มา 2 ปี การันตีว่าไม่ burn เนี่ยคุณผู้ชมดูจอนดุจไม่มี burn นะคะยังไงก็ไม่ burn